สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ OnnyNewzealand อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวความคิดฮอดคิดถึงมื้อนี้ก็ อ่า เก็บเอาภาพบรรยากาศช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์เนาะค่ะเนาะ อ่า เวลาณตอนนี้ก็ประมาณ อ่า สี่ เอ่อ ห้าโมงกว่าหกโมงเนาะ แต่ว่า บรรยากาศสดใสแจ่มใสดี ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ มารายงานตัวโดยภาพ ในเมืองค่ะ จะภาพมาฝากเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า สองสามมื้อมานี่ฝนบ่ตก แดดก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยทางอื่นเขาเจ้าก็คือสิหนาวเนาะ เพื่อนๆอยู่ประเทศไทยก็เห็นกันบ่นกันว่าหนาวหนาว แต่อยู่นี่ ฮ้อนเด้อค่ะเด้อฮ้อนหลาย ฮ้อนแต่ก็บ่ได้ฮ้อนอบอ้าวเนาะค่ะเนาะฮ้อนเย็นสบายแบบมีลม อ่า วันนี้ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศแบบว่า อ่า ไปย่างชม ดงคอนกรีต ต้นไม้ก็บ่ค่อยสิสดใสปานใดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ เพราะว่ามัน นี่ล่ะค่ะ มันร้อน มัน มันร้อนแล้วมัน อันนี้ อ่า ต้นไม้ก็ค่อนข้างสิหลายอยู่ ย่างชมไปก็ได้เก็บภาพ สวยๆมาฝากเย็นตาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าความร้อนความมันนี่ก็ บ่ทำให้ดอกไม้เปลี่ยนไปหรือว่าอิหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ อ่า สวนดอกไม้นี่มัน อ่า รุ่นนี้เป็นแบบว่า indoor เนาะค่ะเนาะ อยู่ในร่มในนี่ อ่า รดน้ำรดนี่มันก็เลยดูดีตลอด นะคะ เป็นจั่งใดเนาะเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะ คิดฮอดคิดถึงกันบ่เนาะ อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ คิดฮอดหลาย มื้อนี้ก็ มาเยี่ยมมาหากันเล็กๆน้อยๆอีกคือเก่า บ่มีหยังหลาย ฝากเป็นกำลังใจให้ออนนี่แหน่เด้อ ฮ้อนฮ้อนคัก บ่ได้เห็นนั่น <coughs> หน้าตาหรือว่าอิหยังดอกเนาะค่ะเนาะ เก็บแต่ภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ มาพลอยให้ชื่นใจแหน่เด้อพี่น้องเดี๋ยวก็อย่าลืม ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ครับขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เขามาให้มาหานะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เดี๋ยวมา เจอกันแบบ จังใดก็ มาชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ออนนี่ด้วยนะคะ